ในส่วนของไส้กรองหยาบนะฮะตัวนี้เลยนะฮะก็ถอดออกมาปุ๊บก็สามารถเอามาล้างได้เลยเนี่ยถ้าเห็นดูตอนนี้ลองซูมให้ดูนะฮะก็จะมีฝุ่นเต็มไปหมดเลยเราก็สามารถเอาตัวนี้ล้างได้เลยจุ่มลงไปแล้วก็ นี่ ทำอย่างนี้เลย พอล้างเสร็จแล้วนะฮะก็สามารถผึ่งแดดให้แห้งใช้งานได้เลยครับผมส่วนที่2นะฮะในส่วนของไส้กรองละเอียดเนาะเนี่ยฝุ่นก็จะติดเยอะมากเลยนะครับเนี่ยสามารถโดนน้ำได้ทั้งชิ้นเลยก็จุ่มลงไป แล้วก็ ถูซึ่งเวลาล้างนะฮะก็อาจจะต้องระวังเส้นลวดนิดนึงมันจะมีเส้นลวดเล็กๆอยู่ที่มันจะเชื่อม ตัวส่วนของแกนกลางของ ไส้กรองทั้งสองฝั่งนะฮะ แต่ว่าในส่วนอื่นก็สามารถล้างได้ตามปกติเลยครับ นี่เลยฮะก็ อันนี้ ประมาณนี้นะฮะ สามารถล้างในน้ำได้เลย รวมถึงเจ้าตัวนี้ฮะสามารถจุ่มลงไปได้ทั้งชิ้นเลยเหมือนกันก็จุ่มลงไป แล้วก็สกอตไว้หรือฟองน้ำนะฮะก็เช็ดหรือจริงๆอาจจะมีแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ยเก่าๆเอามาใช้ก็ได้ฮะในการที่จะมาทำความสะอาดในแต่ละช่องแต่ละซอกของเขานะฮะเพื่อให้ไส้กรองเนี่ย มันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนกันอันนี้ก็คือพอล้างเสร็จปุ๊บนะฮะก็สามารถเอาไปผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็สามารถเอาไปใส่ในเครื่องฟอกอากาศเหมือนเดิมแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองอากาศเหมือนพวกไส้กรองเฮปาทั่วไปเลยครับผมแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะฮะอันนี้คือไส้กรองคาร์บอน เอ๊ะอย่านะฮะอย่าล้างอันนี้ล้างไม่ได้ อันนี้ถอดออกมาผึ่งแดดอย่างเดียวก็นำกลับไปใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองเลยฮะล้างกับผึ่งจบเลยครับผม